สวัสดีครับพี่น้องครับ ให้ลูกชายมาเบิ่งรถอ้อยครับ นอนเฝ้ารถอ้อย มื้อนี้โรงงานมันเสียครับ บ่ได้ลงง่ายดอก มาเบิ่งลูกชายนอนเฝ้าจั่งใดน้อ ยุงกัดบ่ พอดีเอายากันยุงมาฝากลูกนำครับ นี่แหละครับวิถีคนขนอ้อยก็สิประมาณนี้แหละครับผม นอนผูกเปลอยู่นี่ นาย เป็นไดลูก
นอนเฝ้า
<laughs> หิวข้าวบ่นี่
บ่
ยุง ยุงกัดบ่ลูก ยุงหลายบ่
กัดแหน่หน่อย
นี่พ่อเอายามาให้ พ่อย่อทาเอาแหน่ลูก ทาจักหน่อย นี่แหละครับ โอ้ วิถีคนขนอ้อย ทุกข์ยากปากแห้งก็อดเอาพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะส่ำสิได้เงินเขาแต่ละบาท พอดีบ่ได้ไปโรงเรียนครับ วันหยุดก็มาช่วยพ่อ บรรยากาศนอนแบบนี้ล่ะครับ แหน่ ทาลูบหน้านำลูกน้อยน้อย เอาเดี๋ยวตัวติดมือลูบหน้านั่นล่ะ เออ ให้มันได้กิน <laughs> บ่หิวข้าวแม่นบ่
บ่ทันอยาก
เออ สู้สู้ลูก อันนี้ล่ะ หวัดดีแหน่ลูก หวัดดีครับแหน่
สวัสดีครับ
เออ